ทุกคนรู้ไหมครับว่านิกเนี่ยเป็นคนที่ชอบเที่ยวคาเฟ่เป็นสายคาเฟ่สายกาแฟเลยครับผมและในการที่ชอบเสาะหาร้านคาเฟ่สวยๆเนี่ยมันทำให้เราเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปเล่นไปโดยปริยายครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมว่างๆของนิกนั่นก็คือการไปเที่ยวคาเฟ่แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆครับแต่ว่าโชคดีนะครับที่รูปถ่ายที่นิกได้ออกมานั้นเป็นรูปถ่ายปกติไม่ใช่รูปถ่ายที่น่ากลัวหรือว่าสยองขวัญอย่างที่พวกเรา Cryptic5 จะนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้ครับ เพราะในวันนี้เนี่ยนิกมี 5 อันดับรูปถ่ายติดวิญญาณที่นิกเชื่อว่ามันจะต้องสยองขวัญแล้วก็ต้องทำให้ทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปดูรูปถ่ายของตัวเองว่าอาจจะติดใครบางคนที่ณวันนั้นไม่ได้อยู่ในรูปภาพก็ได้ครับ แล้วนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์ที่ทำให้ทุกคนเชื่อว่าผีมีอยู่จริงครับผม ถ้าหากว่าชอบเรื่องราวแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยนะครับ
หญิงปริศนาบนรถกู้ภัย ขนลุกเกรียวกันเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจากภาพที่ชาวโซเชียลได้เห็นมาจากรูปภาพที่ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งที่เป็นอาสาสมัครกู้ภัยสว่างมงคลธรรม เขาโพสต์ภาพเพื่ออัปเดตเหตุการณ์ หลังจากภารกิจช่วยเหลือน้ำท่วมที่จังหวัดเลย หลังจากนั้นไม่นานมีคนเข้ามาคอมเมนต์รูปนั้นว่าพวกเขาได้ซูมภาพที่กระจกแคปด้านหลัง เห็นเงาลางๆเหมือนมีคนนั่งมาด้วยอีกหนึ่งคนอยู่ข้างหลัง สุดท้ายค่ะได้ความกระจ่างของเจ้าของภาพ คุณจักรพงศ์ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้เป็นอาสากู้ภัยมา 10 กว่าปีแล้วทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆมากมาย และส่วนตัวเขาเองนั้นได้เจอเรื่องลี้ลับมาถึง 2 ครั้งด้วยกัน ซึ่งในครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นในขณะที่เขากำลังเดินทางกลับมาจากจังหวัดเลย และช่วงเวลาเที่ยงคืนเศษๆเขาได้จอดรถอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ตัวเขาเองเลยถ่ายรูปลง Facebook ส่วนตัวค่ะ เพื่อแจ้งข่าวให้กับผู้ที่ใจบุญช่วยกันบริจาคช่วยเหลือ ว่าภารกิจนี้ได้เสร็จสิ้นลุล่วงไปด้วยดีแล้ว โดยในภาพหนึ่งที่ถูกพูดถึงก็คือ ภาพที่เป็นภาพรถยนต์ส่วนตัวของเขาเอง เพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในภาพนี้บอกว่าเห็นเงาผู้หญิงอยู่ด้านหลังด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันว่าภารกิจนี้มีเพียงชายล้วน 3 คนเท่านั้น ไม่มีใครเพิ่มขึ้นอีกแน่นอน เขายังพูดอีกว่าโดยส่วนตัวเขาไม่ลบหลู่สิ่งเร้นลับนะคะ เขาเลยเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกรถชนเสียชีวิตเมื่อหลายเดือนก่อน ตามมาขอบคุณที่ตัวเขาและทีมมาช่วยเหลืออุบัติเหตุที่เธอประสบก็เป็นได้ค่ะ
พีททองเจือถ่ายติดควันธูปรูปหน้าคน เกริ่นก่อนเลยนะคะว่าหลวงปู่สวงท่านคือใคร เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงค่ะ หลวงปู่สวงเนี่ยเป็นเทวดาเดินดินของชาววัดบ้านขยูง ท่านเนี่ยได้มรณภาพไปตั้งแต่ปีพ.ศ. 2543 ค่ะ เมื่อตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังเลยนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ แล้วท่านก็ยังเคยแสดงปาฏิหาริย์ปรากฏตัวในวันเดียวกัน เวลาเดียวกันใน2สถานที่ที่ต่างกันด้วยค่ะ และท่านก็ยังรักษาชาวบ้านที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายจนหายได้ ชาวบ้านเนี่ยก็จึงเรียกท่านว่าเทวดาเดินดิน ส่วนเรื่องรูปที่ถ่ายติดวิญญาณนั้นนะคะ ถ่ายโดยคุณพีททองเจือค่ะ ที่เขาเนี่ยโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเองนะคะทำเอาคนที่ได้เห็นเนี่ยถึงกับขนลุกกับภาพที่พีทจุดธูปที่ริมระเบียง และก็ถ่ายควันธูปที่ติดเป็นภาพแปลกประหลาดมา โดยมีแคปชั่นว่านะมะพะทะอะหังนุกา แฮชแท็กหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน หลังจากที่พีทได้โพสต์รูปไปเนี่ยแฟนๆก็เข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์แสดงความเห็นไปต่างๆนานาเลยค่ะ โดยหลายคนเนี่ยบอกว่าควันธูปเนี่ยมีรูปร่างหน้าเหมือนหน้าคน เหมือนคนใส่แว่นบ้างล่ะ เหมือนคนมีหนวดบ้างล่ะ เหมือนหน้าหลวงปู่สวงบ้างล่ะ ซึ่งทั้งนี้พีททองเจือก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ไขข้อข้องใจว่าหลวงปู่มาครับ เพื่อนๆว่าเหมือนอะไรล่ะคะ
ภาพติดวิญญาณตรงจุดสร้างเมรุ ภาพนี้ถูกถ่ายได้ที่เชิงเขาลูกหนึ่งบนเทือกเขาภูพาน เจ้าของภาพคือคุณณัชยาดาชาวจังหวัดสกลนคร เธอได้เล่าให้ฟังว่าตนเองและครอบครัวนั้นได้เดินทางไปที่วัดป่าภูแก้ว เพื่อที่จะไปทำบุญและกราบนมัสการเจ้าอาวาสของวัด เพื่อเป็นสิริมงคล และส่วนตัวแล้วเธอเองก็เป็นศิษย์ของพระอาจารย์ท่านนี้ด้วยแต่พอไปถึงพระอาจารย์ไม่อยู่ที่วัดค่ะ แต่ท่านได้ติดต่อมาว่าให้ไปหาท่านที่ป่าช้าบ้านพงแพเมื่อเดินทางไปถึงจุดหมาย ก็เห็นว่ามีชาวบ้านประมาณ 30 กว่าคนกำลังก่อสร้างอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งต่อมาก็รู้ทีหลังว่าอาคารนั้นต่อไปจะเป็นที่พักญาติที่พักศพ และจะมีเมรุเพื่อเป็นฌาปนสถาน เพราะว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้ยังไม่มีเลย ภายหลังพระอาจารย์ได้เล่าว่าทำไมถึงก่อสร้างสิ่งนี้ขึ้น เพราะว่าพระอาจารย์ฝันเห็นวิญญาณหญิงชรา มาถามหาวันเดือนปีเกิด และก็บอกให้อาจารย์สร้างที่พักญาติที่พักศพ และเมรุท่านเลยได้นำเรื่องนี้มาบอกกับชาวบ้าน และทราบมาว่าไม่นานมานี้ได้เผาศพของหญิงชราที่เป็นหมอยาและมีรูปร่างลักษณะเหมือนที่กับอาจารย์ฝันเห็นจึงได้ตกลงกับคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อลงมือก่อสร้างตามที่วิญญาณหญิงชรานั้นขอ ด้วยความศรัทธาของคุณณชยาดาค่ะที่มีต่อพระอาจารย์และก็อยากจะบอกบุญต่อ จึงถ่ายรูปบริเวณนั้นค่ะ แล้วก็แจ้งเรื่องราวที่เกิด และเมื่อย้อนกลับมาดูภาพค่ะ เธอได้สังเกตเห็นว่ามีภาพของหญิงสาวได้ปรากฏขึ้น กลางเงาไม้อย่างชัดเจน และอีกภาพหนึ่งค่ะที่ถ่ายขณะอยู่กับพระอาจารย์ ก็เห็นเหมือนเป็นลูกลิงหรือลูกเสือ บางคนเห็นที่ภาพแล้วก็บอกว่าไม่ใช่เนี่ยแหละกุมาร ส่วนตัวแล้วตนเองคิดว่าภาพที่ออกมาในลักษณะนี้ เพราะเหล่าวิญญาณที่อยู่ในณที่แห่งนั้นต้องการให้เกิดการก่อสร้างนี้ขึ้น จึงปรากฏให้เห็นค่ะเพื่อขอส่วนบุญ
ญาติที่เสียไปมาร่วมเฟรม สามเณรผู้ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ที่เสียชีวิตเป็นคนถ่ายรูปนี้ครับ และเมื่อนำกลับมาย้อนดูเนี่ยกลับเห็นว่าเป็นเหมือนกับขาของญาติตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้ว ปรากฏอยู่ที่หลังรูปที่วางอยู่ที่หน้าโลง รูปนี้เนี่ยถูกถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือครับที่วัดละหารจังหวัดนนทบุรี ซึ่งสามเณรผู้ที่ถ่ายรูปนี้เนี่ยได้เล่าว่าตนเองนั้นได้ไปเชิญดวงวิญญาณของญาติตัวเองที่เสียชีวิตที่เกิดเหตุ แล้วก็มาทำพิธีครับสามเณรมั่นใจว่าในขณะที่ถ่ายรูปนี้นั้น ไม่มีคนอื่นนอกจากญาติผู้เสียชีวิตที่อยู่ในรูปอยู่ในบริเวณนั้น แต่สามเณรเชื่อว่าขาปริศนาที่อยู่ในภาพนั้นเป็นขาของญาติตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้วครับ เพราะว่าเวลายืนนั้นจะมีเอกลักษณ์ครับ ขาข้างซ้ายจะห้อยเนื่องจากว่าเขาใส่เหล็กอยู่ ด้านของแฟนสาวของคนที่เสียชีวิตเนี่ยเมื่อเห็นภาพที่สามเณรถ่ายเอาไว้ ก็ยืนยันอีกเสียงครับว่าเป็นขาของผู้ที่เสียชีวิตอย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้ครับยังมีการเชิญวิญญาณจากรถจักรยานยนต์ที่เกิดอุบัติเหตุจากโรงเก็บของกลางในสถานีตำรวจ แล้วก็ได้ถ่ายรูปเอาไว้ครับมันก็ปรากฏเงารูปของขาเนี่ยเกิดขึ้นอีกครั้ง ซึ่งญาติก็ยืนยันว่าในขณะที่ถ่ายรูปนั้นมีเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น ทั้งสองเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้ยิ่งมั่นใจครับว่านั่นน่ะเป็นขาของผู้ที่เสียชีวิตแน่ๆ ในขณะที่พี่ชายของผู้ที่เสียชีวิตนั้นเล่าว่าในเช้ามืดหลังจากวันที่เกิดอุบัติเหตุไม่นาน ในขณะที่ตนเองนั้นกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่นั้น เขาได้เห็นเงาดำๆก็เลยนึกอธิษฐานในใจว่าถ้าหากเป็นวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิต หรือว่าน้องชายของตัวเองนั้น ก็ให้ปรากฏตัวออกมา ซึ่งเขาจำได้แม่นครับว่าเงานั้นน่ะสื่อสารกับเขาว่าสบายดีไม่ต้องเป็นห่วง และตัวเขาเองเนี่ยก็พยายามเอื้อมมือไปจับแขนของเงานั้นครับ แต่ว่าก็ถูกแกะออกก่อนที่เงาดำนั้นจะหายไปและเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ
ผีหัวขาดกลางสะพานที่อุดรธานี มีวัยรุ่น2คนค่ะเจอสิ่งลี้ลับระหว่างทางไปบ้านป้าเพื่อนำของไปให้ แถมยังใจกล้านะคะ กลั้นใจเอาโทรศัพท์เนี่ยออกมาถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานด้วย บริเวณที่ถ่ายติดคือบริเวณสะพานข้ามคลองระบายน้ำที่เคยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้ว แล้วก็มีผู้ชายเสียชีวิตอยู่บริเวณสะพานนี้ค่ะ แถมใกล้ๆกันเนี่ยก็เคยมีเหตุคนผูกคอตายมาแล้วด้วยค่ะ วัยรุ่น2คนเนี่ยเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่รอเพื่อนเข้าไปซื้อของในร้านขายของชำเนี่ยตนเองเนี่ยได้ยืนมองเข้าไปในซอยค่ะ ห่างไปประมาณ 50 เมตรเท่านั้นเอง ก็เห็นคนที่ไม่มีศีรษะท่อนล่างมืดๆดำๆ เห็นแค่หัวเข่าขึ้นมาถึงคอเท่านั้นเองค่ะ ร่างนั้นกำลังเดินช้าๆ ทื่อๆ เหมือนกับไม่มีความรู้สึกผ่านคอสะพานจากทางซ้ายไปขวากลางสะพานค่ะ พอเห็นแล้วเขาก็รู้สึกตกใจจนอึ้งไปเลย แต่ว่าตอนนั้นนะคะเพื่อนก็ถามเขาว่าเป็นอะไรอะทำไมเงียบไปอะแต่ว่าตนเนี่ยไม่อยากเล่าให้เพื่อนฟังค่ะ แถมยังประคองสติได้อยู่ก็เลยถอยหลังไปแล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเอาไว้ซะเลย แต่เขายังไม่กล้าเปิดดูนะคะพอกลับมาถึงบ้านป้าก็ตัดสินใจเล่าเรื่องเนี่ยให้เพื่อนๆฟังทั้งหมด และเปิดรูปถ่ายที่ติดวิญญาณให้พ่อและแม่และเพื่อนๆดูค่ะ ซึ่งพ่อและแม่ก็บอกว่าคงเป็นวิญญาณที่อยู่บริเวณนั้นมาขอส่วนบุญ จึงรีบเอาสายสิญจน์เนี่ยมาผูกข้อมือเรียกขวัญนะคะ เอาน้ำมนต์มารดซึ่งเมื่อก่อนบริเวณนี้ค่ะยังไม่เจริญเป็นป่าค่ะ มีคลองน้ำและก็สะพานทำให้ดูน่ากลัว แล้วก็มีอุบัติเหตุผู้ชายเมาขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยชนกับรถปิกอัพที่สะพานจนเสียชีวิตณตรงนั้นค่ะ
อ้าว ดู EP นี้จบไม่กล้าย้อนกลับไปดูรูปในมือถือแล้วเนี่ย ก็กลัวว่าจะติดวิญญาณด้วยนะสิ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยมีประสบการณ์ตรงแบบนี้บ้างหรือเปล่า หรือว่ากล้าไหมที่จะถ่ายรูปสิ่งที่เห็นตรงหน้า ที่รู้ว่านั่นคือวิญญาณ หรือสิ่งลี้ลับ ถ้าถ่ายมาแล้ว เอามาให้ดูด้วยนะคะ
ขนลุกนะคะเนี่ยที่รู้ว่ามือถือก็ถ่ายติดวิญญาณได้เหมือนกันน่ะไปเนี้ยจะถ่ายรูปก็ต้องเช็คให้ดีๆแล้วล่ะค่ะ ถ้าติดวิญญาณขึ้นมาก็คงต้องรีบไปทำบุญนะเนาะสำหรับวันนี้นิตาหนูดี Nicky และรายการ C5 Ranks ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอเรื่องขนลุกใน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย